มาเข้าป่ามาเที่ยวพี่น้อง มาเที่ยวมาเที่ยว ปลาปลาปลา เป็นปลาบ่นั่น
แม่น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 พี่น้อง
มาเที่ยวกับเบิ่งห้วยน้ำ
ยายบัวพันธุ์เลาะเบิ่งห้วยพี่น้อง
ย่านเด้ ผู้ย่านของเครือล่ม <laughs> ห้องน้ำไห้น้ำเจ้าน้ำไผ เอ้ย
ห้วยพี่น้องห้วย
ห้วย
เป็นไดพี่น้องหลายทัด
มีปลาบ่
นี่ โอ้ เครือบรรเพาพี่น้องนี่ อันนี้เครือบรรเพา อันนี้คือป่าห้วย เมืองสกลนครนะพี่น้องเด้อ ยามหน้าแล้งมาก็หาปูหาปลาแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
น้ำคือสิบ่เลิกเนาะ
น้ำบ่เลิก น้ำบ่เลิก
แต่ว่าน้ำไหลอยู่เด้
ถึงหน้าแล้งมามันแห้ง มันก็แห้งแถวนี้ บ่ค่อยมีน้ำ
ย่างไปพุ่นดิ สิเป็นย่างนะ
ใช่ โอ้ย ต้นมันเผา
วะ วะนี่นะ
ต้นมันเผา ไปผู้เจ้าผู้ ไปท่าอยู่รถเด้อ พวกกุญแจอยู่รถผู้ ปัญหาโจรมาเอาไปบ่ทันแล่นบ่ทันได้ ไปเฝ้ารถ <laughs> พี่น้องเอ้ย จอดรถไว้พ้น อยู่ข้างทางผู้ กุญแจบ่ได้ถอด คันเขาเอาไปแล่นบ่ทันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย รถค่อย รถค่อย รถค่อยก็เขาบ่จอดท่าได้พี่น้องเอ้ย มาเจอสมุนไพรตาเสน่ห์พี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศสมุนไพรอยู่ริมน้ำ อันนี้คือดอกสักเด้อพี่น้องเด้อ หมากหอมหมากสัก สรรพคุณทางยาเพิ่นสามารถช่วยไปบรรเทาพวกเบาหวานนะพี่น้องเด้อนี่ เบาหวาน ความดัน เป็นไงพี่น้อง หมากสักสวยงามบ่ อยู่ข้างหน้าพุ้น ทางใต้พุ้น มันเสียงน้ำไหลพี่น้อง มียายบัวพันธุ์นั่งท่า ย่านรถเฮีย นี่พี่น้องนี่ กุญแจบ่ได้ถอดไว้นี่ ก็เลยมาเฝ้ารถ ไป เดินทาง ไป นี่กองขยะเนี่ย จักแถวบ้านใดมาถิ่มอยู่เด้นี่ โอ้ย มักง่ายแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง ทางอยู่กลางป่านี่รถก็ยังเที่ยวหลายขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่กลางโคกกลางป่ารถก็เที่ยวหลายขนาด โอ้ ดำบ่แล้ว ดำซ่า สวนมันพี่น้อง ถ้ามันผลผลิตได้ดีนี่ หันเงินนี่เสือ ว้า สิหลายจับเจืออยู่พี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้น้อยหลายนี่ ยันหลายแสนเติบอยู่นี่ คันมันขายนี่ ถ้ามันเป็นราคานี่ ถ้าโลละ 3 บาทคือเก่าสิโย สิหลายแสนเติบอยู่ดอก ทางเข้าไปนาพี่น้อง อันนี้ทางเพิ่นเฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย หมากขี้กาแดงบ่มีบ่ หมากขี้กาแดง บ่เห็นผ่านหูผ่านตาบ่ ขี้กาแดง ยายบัวพันธุ์เลาะเบิ่งข้าวงามพี่น้อง อยู่กลางป่าพี่น้องนี่ อยู่กลางโคกกลางป่าก็ข้าวงามขนาดพี่น้องนี่
สะออนฮวงข้าวเนาะ
โอ้ อยู่กลางป่านะพี่น้องเอ้ยนี่
ใกล้ทางอีกต่างหาก
ข้าวนาไทยนี่น่าจะเป็นของหนูทิพย์ด้วยนี่
แม่นบ่
เออ ของหมวดหมู่ ของหมวดบุญมี
ของตำรวจเนาะ
เออ ของตำรวจ งามข้าวเพิ่น
อ่อนซ้อน
เพิ่นปลูกอ้อย เพิ่นปลูกอ้อย เพิ่นเลยเปลี่ยนเวรปลูกข้าวปีนี้ คักขนาดพี่น้อง